ถ้าใจเราอยากได้นะคะ ราคาเท่าไหร่เราก็ไม่เกี่ยง <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาพามาพบกับ วัวบราห์มันนะคะ ที่เขานำมากักโรคที่ฟาร์มเรานะ ก็จะนำเข้าจากอเมริกานะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู
ดูกันเลยนะคะ
ก็ ตอนนี้นะคะก็จะมีโรคลัมปีสกินนะคะ ซึ่งทางกรมปศุสัตว์เขาก็แนะนำว่าถ้าจะกักโรคหรือว่านำสัตว์มากักเนี่ย ต้อง ทำมุ้งกางมุ้งให้ให้วัวเอ้ย
ให้ให้วัวเขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาตรฐานนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โรคลัมปีสกินก็ระบาดเนาะ ค่ะ วันนี้ก็จะพามาชมวัวบราห์มันค่ะ ที่นำเข้ามา
ค่ะ Nuna จะพามาดูวัวบราห์มันนะคะ ไปดูกันเลย นี่
นี่นะคะน้องๆ โอ้ยท้าย สวยไหมล่ะ นี่วัว สาวนะจ๊ะ สีขาว กับสีแดง ส่วนมากรอบนี้เขาน่าจะเน้นสีขาวกัน แต่ส่วนใหญ่ภาคอีสานชอบวัวแดงนะ ซึ่งนาก็ชอบเหมือนกัน ประมาณนี้เลยวัวเขา
โครงสร้างใหญ่มากเลยนะคะ
สอบสองกระสอบ
คะ
สองกระสอบพอ
อาหารข้นสองกระสอบเลยพี่ มันตัวใหญ่มันกินเยอะ อาหาร ชื่ออะไรจ๊ะ ดูด้วยนะจ๊ะ หนาปึก หนาๆจังสี่เลย นี่ วัววามันแดงขาว แต่เราว่าเราซื้อว่าสีขาวก็สวย เราคนหนึ่งก็ชอบสีขาว แต่พระแต่คนไทยไม่นิยมเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ส่วนตัวชอบสีขาว เพราะว่าสีแดงมันเยอะแล้ว เห็นเห็นเยอะมาก ในโซนนี้ ก็มาเมื่อคืนค่ะ มาถึงเมื่อคืนนะ ก็จะให้กินฟางก่อนวันแรก แล้วก็จะให้อาหารข้น อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหมเอ่ย
ก็สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งคลิปนะคะ การกักโรคที่ฟาร์มของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็นำเขามากักใช่ไหมคะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็จะกักประมาณ สิบสี่ วัน วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นการเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะกักโรคให้แล้วก็มีค่ารายวันต่อตัวต่อวันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจจะให้เรานำแพะแกะวัวเข้ามาก็สามารถติดต่อมาทางบริษัทได้เลยค่ะ บริษัท แอนเทค สองศูนย์ศูนย์หก จำกัดค่ะ หรือว่าติดต่อมาทาง Nuna ก็ได้ค่ะ Nuna เป็นผู้ดูแลฟาร์มนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อกันได้ค่ะ ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตาม Nuna cattles Chanel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ